ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับปืนยิงปลาเมืองสกลนะครับ วันนี้ก็มารีวิวอัปเดตผลงานนะครับ ก็วันนี้ก็ เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจุดนี้ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ เดือนนิดๆนะครับ ชุดนี้ นะครับ มีทั้งหมด7ท่านนะครับ7ท่านแต่ว่าผมทำไว้อยู่3มี7 2 4 6 8 10นะครับมี7นะครับมี7กระบอกทำไว้อยู่3กระบอก ก็มีตัวยกยิงตัวนู้น ที่ออกเบอร์เนาะเป็นไม้พยุงนะครับรางดำ นะท้ายเป็นพยุง7สี แล้วก็ตัวนู้นนะครับ ฝั่งตัวด้านซ้ายมือนะตัวนั้นเป็นท้ายประดู่รางดำรางมะค่าดำนะ ตัวนั้นก็ว่าง เนาะแล้วก็ตัวนี้ลำที่3ตัวนี้ก็ว่างครับตัวนี้ นะกำคอตัวนี้ว่าง นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ว่าของท่านไหนกระบอกไหนเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็มีปืนศูนย์มีแค่กระบอกเดียวปืนศูนย์นะครับก็ตัวนี้ เป็นของพี่ออฟนะครับพี่ออฟตัวนี้ นะครับ ปืนศูนย์ท้ายเป็นกระพี้เขาควายก็ใส่เป็นรางดำมะค่า ให้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆครับผม นะครับพาไปดูใกล้ๆครับ นี่เลยครับผม ท้ายเป็นกระพี้เขาควายนะครับเนี่ย นะครับ ท้ายเป็นกระพี้เขาควายนะครับ เซฟข้างนะครับตัวนี้ซ้ายขวา ต้องใส่ลูกดอกก่อนนะมันถึงจะดันอันนี้ง่าย เซฟข้างซ้ายขวา เนี่ยครับสล็อตรูให้ แจ่มๆเลย ศูนย์นะครับปรับระดับ ครับด้านหน้าเป็นไฟเบอร์ออปติก สีแดงนะครับ ตัวปีกตัวนี้นะครับเป็นปีกยิงลายนะครับปีก roller ยิงลาย สีทองนะครับตัวนี้เป็นปีกของลูกค้าส่งมาให้นะครับแล้วก็ roller ตัวนี้เป็นล้อลูกปืนลูกค้าส่งมาชุดนี้ชุดปีก นะครับ ตัวล็อก auto ก็อย่างเท่ครับเนี่ยตัวล็อก auto ก็บอกฝายอยู่บ้านนะครับตัวจริงนะครับ ที่นานาเห็นอยู่นี่ก็คือพร้อมใช้งานนะครับผมแถมอุปกรณ์พร้อมใช้งานมีกระบอกฝายยางแล้วก็ลูกดอกนะครับที่แถมให้ แล้วก็ลำที่2เป็นของพี่คมกิจนี่ครับเป็นประดู่ เข้มๆเลยครับ กงเลดนะครับสล็อตให้ นะเพื่อความสวยงามเบาฟิวนะครับปีก50 เซน รูเฉียงนะครับนี่รูเฉียงนะครับปัดเงาให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้ของพี่คมกิจ ตัวนี้ลำที่3ตัวนี้ว่างครับตัวนี้ท้ายตัวนี้จะเรียวจะเล็กก่อนเห็นไหมตัวบนตัวล่างเห็นไหม ตัวนี้ท้ายจะเล็กหน่อยตัวนี้ เรียวๆเบาๆนะครับประดู่ตัวนี้รางเป็นประดู่แดงประดู่ข้างครับตัวนี้แดงแดงจนจากดำครับจนเกือบดำเลยเห็นไหม ปีก50สล็อตรูนะครับ ปีก50สล็อตรู ครับไกยึดบนนะครับมี safe ไกสเตนเลสนะมี safe นะครับต้องใส่ลูกก่อนนี่มี safe แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณอุ่มอิมนะคุณอุ่มอิม นะครอบเลด ไกเลดแบบฝังนะครับ อุ้ย รางฝังทองเหลืองนะครับตัวนี้นี่ครับรางฝังทองเหลืองปีก50เนี่ยครับรางฝังทองเหลืองผมได้ส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วเนาะ นี่ แล้วก็ลำนี้ของพี่นก นะครับคุณนกครับตัวนี้ ก็ส่งรูปให้ลูกค้าโกงเลดนะครับนี่ไก่ฝังสล็อตรูให้แบบมันเพียวๆเลี้ยวลมหน่อย นะครับปีก50นะครับเป็นประดูข้างเหมือนกันชุดนี้รางเห็นไหมรางจะออกสีเข้มๆแบบ สุดยอดนะครับ แจ่มๆเลยตัวนี้ก็ของพี่อาร์ต นี่พี่อาร์ตนะครับสั่งมาก็หลายบอกแล้วพี่อาร์ตจัดมา นี่ครับสเปคตามที่พี่เขาสั่งจับถนัดขวาไกฝัง ลำนี้นะครับ ลำนี้ผมออกเบอร์นะเบอร์ละ80 บาทเนาะลำนี้เนาะเป็นไม้พยุง7สีนะครับท้ายรางเป็นรางดำไปอีก50นะครับเบอร์80 บาทถ้าสนใจก็ทักไลน์มานะครับตัวนี้ผมออกเบอร์นะเห็นไหมพอเสร็จแล้วเนี่ย เป็น safe ข้าง นะครับ safe นี่ปลด safe ยิง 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 นะ safe ไก่นกครับนี่เนี่ยเขาเรียกว่าไก่นกปีก50นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ เป็นหนังกระติกครับตัวนี้เป็นของพี่ ผมก็จำชื่อลูกค้าไม่ได้เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะตัวนี้เป็น นะครับชัก1 เมตร นะครับตัวนี้โหโคตรแจ่มเลยหนังกระติกหรือถ้าเป็นยิงปลานี่ก็โหสวยสวยนะครับทรงนี้ก็สวยไปอีกแบบคลาสสิกเนาะ ถ้าเป็นยิงปลาทรงนี้คลาสสิกเลย ฮะ ทรงคลาสสิกตัวนี้นะ ลูกค้าสั่งมาเป็นไก่ล้มลุกหนังกระติกนะครับ เห็นไหมครับลั่นปุ๊บ เราก็เนี่ยครับ งัดตรงนี้ขึ้น ปุ๊บยิง นะครับ มี safe นะครับปุ๊บ safe นะครับไม่ลั่น ตัวนี้ นะครับผม ก็ได้ส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นหนังกระติก โคตรแจ่มนะครับผม แล้วก็ ลำนี้เป็นของพี่สลัน นะครับพี่สลันตัวนี้มันไม่ลูกค้าไม่เอาปีกเนาะก็เลยมันเดินได้มาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ พี่สลันก็ได้ถ่ายรูปให้พี่เขาดูแล้วนะครับสวยงามเหมือนกันรางประดู่ข้างเข้มๆ ไก่ฝัง แล้วก็ลำนี้ครับที่ว่าง นะครับลำนี้ครับที่ว่างอีกลำ ท้ายประดู่แล้วก็รางเป็นรางดำ ใส่รางดำนะรางไม้มะค่าดำนะครับโก่งเลด ครับ ไกยึดบนสแตนเลสนะครับนี่ครับ ท้ายตัวนี้นะครับนี่ให้ดูฝั่งนี้เห็นไหมดำๆรางดำ ท้ายตัวนี้จะมีรอยตำหนิตรงนี้นะครับตัวนี้คือลดราคาให้นะครับตัวนี้ จะเป็นท้ายนี้จะลดราคาให้ ตัวนี้ มันมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือ ไม่มีผลต่อการใช้งานไม่หักไม่งอแน่นอนเพราะว่ายึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมสนใจก็ทักมานะครับมีว่างอยู่ตัวนี้ นะครับตัวนี้ นะที่ว่างเนาะตัวนี้ลายสวยครับตัวนี้ ตาเยอะด้วย นะครับ ไม่ตาไม้ตาจะเยอะตัวนี้ 2,900 บาทนะครับรวมส่งนะครับรวมส่งมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม เนาะถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมานะครับ นี่ผมก็ปิดท้ายให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม ปืนศูนย์ผมจะปิดท้ายไปให้ทีนี้นะครับ ตัวนี้จะเทสให้ก็ อาจจะไม่ได้เทสหมดทุกกระบอกเนาะนี่ก็5 โมงเย็นเดี๋ยวผมเอารถมาใส่นะครับ5 โมงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะลองยิงติงเป้าตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่มีกองขี้เลื่อยแล้ว กองขี้เลื่อยเพราะว่าขี้เลื่อยผมตักออกไปหมดแล้ว เนาะ ตัวนี้เป็นคู่กายผมนะนี่ คู่กายผม เก่า สีผมทำสีด้านแล้วมันขาวแบบเนี้ยเก่ามา เดี๋ยวผมจะเคลือบเงาใหม่อยู่ ไม่ได้ไปยิงมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วดูสภาพฝุ่น พี่น้องฝุ่นเต็มเลย ยางก็สึกแล้ว ดู ยางสึกแล้ว นี่ ผมใช้อยู่มีเจ้าเนี้ยแหละมันอยู่กับผมนานที่สุดนะครับปกติก็ขายเนาะ ลูกค้าอยากได้ก็ขาย สวย นะครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็สวย นี่ครับ รางตัวนี้มันเมตร 10 เมตร 20ครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเทสระบบให้ดู นะ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ และไอ้ตัวน็อตยึดไอ้นี่ผมก็หายอีกเนี่ยครับ เนี่ย น็อตยึดเนี่ยหายอีกอู้ ลำบากเลย ก็ได้ต้องได้เบิกตัวใหม่แล้วพี่น้อง โอเคเดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนครับ เดี๋ยวหาอะไรทับขากล้องไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวกล้องหงายหลัง มีนะครับกำลังลองปืนอยู่รอบก่อนนะครับ ดีใส่เคส ใส่ไอตัว ฟิล์มกระจกไว้ ไม่งั้นโอ้โหหน้าจอนี่แตกแล้วผมหล่นร่วงครับ ตัวนี้มันเป็นปีกแบบ ปีกมันเป็นปีกสไลด์นะครับ ตัวนี้สไลด์ได้สไลด์เข้าสไลด์ออก นะถ้าตัวในขาดสมมติใส่2เส้นก็ตัวในสุดขาดก็ นะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะไม่ต้องถอดออกมา ไม่ต้องถอดตัวนอกออกมาใส่ทีละเส้นเนาะ แบบนี้ ทีนี้ผมจะเอาเป็นปีกรูเฉียงทั้งหมดเลยเนาะปีกที่สั่งมาจะไม่เอาแบบเป็นแบบธรรมดา จะเอาเป็นแบบรูเฉียงทั้งหมดเลย ว่ามันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ ตอนที่ทำนะครับมันจะผมพยายามจะไม่ให้มีรอยนิ้วมือมากที่สุดเนาะแต่อาจจะมีรอยนิ้วมือนะเพราะว่ามันมีผมมาทดลองยิงเนาะ นะครับ ผมจะไม่ค่อยให้มันมีรอยนิ้วมือ ครับลองของพี่คมกิจก่อนเลย เป้านี้ เอาระยะสัก7 เมตร8 เมตรเนาะ ประมาณนี้แหละครับ โอเค มาลองกันเลยครับผม ผมไม่ได้ยิงมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ ครับไม่ได้ยิงมานานแล้ว ครับผม โอ้ย ยอดครับแม่นแม่น มันเป็นการยิงครั้งแรกเนาะ <laughs> ตื่นเต้น เข้านี่ครับ นะครับขนาดยางหย่อนๆนะ เข้าเป้านะเห็นจุดเล็กๆนะใกล้ๆเป้าเนี่ย นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอลองอีกกระบอกหนึ่งก่อน มันไม่มีที่รองครับยิงเข้าไปนี่งอเลยลูกดอกผม ตามก้อนหินครับผม ทีนี้ก็จะลองของพี่อาร์ตนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองของพี่อาร์ตนะครับ เจ้านิ้วสอด ตัวนี้ ยางหย่อนๆนะที่ใส่นะครับยางเส้นเดียวหย่อนๆแล้วก็เป็นยางเก่าซะด้วยเนาะหย่อนแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองกัน นะครับ ระยะ 7-8 เมตร นะครับ ที่ผมยืนมันจะอยู่นี่ด้านหลัง เนี่ยตรงจุดเนี้ยตรงปลายปีกเนี่ยผมจะยืนตรงนี้เนาะ นะครับไปนู่น นะครับไปนู่นโอเคเดี๋ยวมาลองอีกที เวลาขึ้นยางก็ใส่เซฟไว้ด้วยนะครับ โอเค ลองกันเลยครับผม โอ้ย ยอดสุดยอด แม่นแม่น ลองเลย ตัวนี้ขึ้นนิดนึง เนาะขึ้นจากเป้าไปนิดบนเป้านิดนึง ไม่ได้ยิงนานแล้วนะครับ ถ้าจะรู้นะครับถ้าจะรู้ว่าปืนเรานะครับ เราเล็งแบบนี้นะครับเราเล็งแบบนี้ว่า มันขึ้นไปตรงนี้เล็งแบบนี้ขึ้นเป็นแบบไหนก็ ลองยิงนะครับลองยิงไม่เกิน5 ที นะครับเราจะรู้เลยนะครับแล้วแต่ว่า เพราะว่าลูกดอกแล้วก็แต่ละลูกก็ไม่เหมือนกันเนาะบางทีเงี่ยงหลังมันต่ำเงี่ยงหลังมันสูงนะครับ เราโฟกัสไม่ได้เนาะมันไม่เหมือนปืนศูนย์ปืนศูนย์ก็คือมันจะมีระดับหน้าระดับหลังมันจะอยู่แบบคงที่ของมันเนาะ ปืนศูนย์เราจะเล็งตามศูนย์มันปกติเลยแต่ถ้าเป็นเล็งรางบางที เงี่ยงหลังต่ำเงี่ยงหลังสูงแบบนี้เนาะเราเล็งเงี่ยงหลังกับปลายกระบอกปืนเนาะ ก็พยายามยิงบ่อยๆนะครับเราถึงจะรู้นะครับ ผม แต่ทีนี้ผมจะลองปืนศูนย์ ดูลองดูของพี่ออฟเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ลูกดอกงอเลย ลูกดอกงอด้วยครับ มันไปตำก้อนหินน้องเอ้ย ตำก้อนหินแล้วงอ นะครับเดี๋ยวจะมาลองปืนศูนย์ลำนี้ดูแต่ผมจะยิงขั้นที่หนึ่งก่อนนะ ครับผมจะยิงขั้นที่หนึ่งว่ามันจะไประดับไหนเดี๋ยวผมลองยิงขั้นที่หนึ่งลองดู ปืนศูนย์ลีลามันจะเยอะหน่อยนะ ครับปืนศูนย์ลีลามันจะเยอะหน่อย ผมก็ต้องได้ นะครับนี่ เหน็บครั้งที่หนึ่งแล้วก็ นะครับเหน็บครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ยัดเข้าที่เหลือ เชือกก็จะอยู่ใต้ท้องราง แล้วก็ safe ไว้นี่ นะครับ นี่คือ safe นี่คือปลด safe นะครับขั้นที่หนึ่งกงเลด แจ่มๆเลยมาลองดูครับ ผมจะใส่เป็นยางค้างคาวเนาะ เอาหลุดแล้ว ไอ้ปืนศูนย์นี้เหมาะสำหรับแบบว่า คนใจเย็นๆหน่อยเนาะ ขึ้นบนต้นไม้ก็ไม่ได้นะนี่ไปเกี่ยวไปพาดอีกต้องระวังขึ้นยิงได้อยู่แต่แบบ ต้องได้แล้วค่อยๆยิง เอาใส่ไม่ได้อีกน้องไอ้ติด roller อีก เอา roller สั้นๆนี้ได้ป่าวะ มันจะสั้นไปเปล่าเนี่ยโอ้ ดึงไหวป่าวะ ยางผมตัดสั้นๆเองโหใส่ roller เลย อย่าบอกนะขาดดีด ยางยิ่งเก่าๆอยู่ ยางผมยิ่งเก่าๆอยู่ ตัว roller ไงวะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูครับ นี่เอายางค้างคาวมาใส่ roller โคตรตึงเลย โคตรตึงเลยโห ขอขึ้นยางก่อน ยางจะขาดเปล่าวะ โอ้ย แบบว่าสุดๆนะครับ โอ้ สุดจัดนะดอกนี้ฮะมาลองกันเลย ขั้นที่หนึ่งเนาะ โอ้ลืมกด save เอ้า มันกระตุกอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวแก้ใหม่พี่น้องไปคนละเรื่องเลย สายมันกระตุกพี่น้องเอ้ย สายมันออกไม่ทัน <laughs> โอ้ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ มันสั้นอยู่ตรงนี้ สายเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วยิงยางตึงแล้วมันออกไม่ทัน นะ <laughs> ครับ ไปด้านข้างเลยเดี๋ยวผมมาม้วนมาใหม่ก่อน โอ้ผมรู้แล้ว พี่นะสาเหตุ ผมไม่น่าเลย ลูกดอกหาย เนี่ยครับ มันไปพันกับไอ้ตรงเนี้ย นี่ เนี่ยครับ มันไปพันกับตรงเนี้ย โอ้ ว่าอยู่ผม ลองยิงรอบแรกเนาะรอบแรกทำไมมันออกด้านข้างเพราะมันอยู่ไกลเนี่ยครับ เนี่ยสายมันไปพันกับตรงเนี้ยตอนมันไหลออกแล้วพอทีนี้ผมยิงรอบสองลองดู เนี่ยครับพันตรงนี้ปุ๊บนะครับขาดดีมันขาดไปเลยครับโอ้ ดีมันไม่ลบมันไม่กลับมาหาผมอีกเนาะเนี่ย ขาดไปเลย โอ้ นะครับ เนี่ยครับสาย ดูครับมันพันไปพันยังไงเลยดู สายขาดไปเลยผมยิง ดีครับยางมันตึงยิงขาดไปเลย โอ้ยนะครับ โอเคครับ รู้แล้วทีนี้ เดี๋ยวค่อยแก้ไขพรุ่งนี้ลอง นะครับลองใหม่ นะครับผม มันไปพันสายเนี้ย โอ้ ต้องตัดสั้นๆนะครับพี่ๆนะแบบนี้ไม่ไหวเนาะ แบบนี้ไม่ได้เด้อแบบนี้ อันตราย <laughs> โอ้ ใครที่ไว้ยาวๆระวังนะครับผมเพิ่งเจอนะเนี่ย นะครับยางตึงผมเพิ่งเจอ นะครับผม โอเคครับนี่ก็จะปาไปครึ่งชั่วโมงเลยเดี๋ยวมันอัปโหลดไม่ได้เนาะโอเคครับผม ก็ตามที่ test ให้นะครับเดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวผมมา test อีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวมา test อีกทีหนึ่งนะครับก็ตามที่ test ไป2ลำก็โอเคนะครับ ผมใช้งาน เพราะว่าไอตัวปืนศูนย์เนี่ยกระบอกสายมันอยู่นี่ไงเนาะนี่ มันอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วตรงสายหย่อนเนี่ย ไอตรงสายที่มันหย่อนมันอยู่ไกลไง เนาะเวลามันม้วนออกมาปุ๊บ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 แล้วมันมาพันกับตรงนี้ครับ มันไม่เหมือนไอตัว ไอในตัวนี้มันจะอยู่แบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ใต้ปีกเลยแล้วก็ไอปมเชือกที่มันเป็นปีกค้างคาวมันอยู่ด้านนอกไงที่ผมลองเนาะ แต่อันนี้มันเป็นปีก roller เนาะมันอยู่ใต้ท้องรางเลยมันเลยไปพันโอ้ ครับ ทีนี้ต้องตัดสั้นๆแล้วผม นะครับตั้งแต่ลองมาก็เพิ่งเจอนะครับครั้งเนี้ย3 ปี <laughs> นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะเนาะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนหนังกระติก นะครับ ยกยิง นะครับนิ้วสอดกำคอนะครับ กำคอล่องนิ้วกำคอล่องนิ้วปืนศูนย์นะครับถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็นประดู่ก็ 4,400 ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควายก็ 5,400 ตัวนี้ 3,200 แบบนี้เลย นี่ 2,900 นี่ก็ 2,900 นะครับนี่ก็ 2,900 นั้น 3,500 นะครับยกยิงประดู่ถ้าเป็นประดู่นะครับ ราคาจะถูก 2,700 นะครับถ้าเป็นไม้พยุงจะแพงหน่อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ปืนหนังกระติกนะครับตัวนี้ ถ้าสนใจก็ทักมาดูนู้น นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะ สวัสดีครับผม